บ้านฟ้ารุ่ง พำพำพำ ทอดปลาทู ทอดปลาทู น้ารามจะทำน้ำพริกปลาทูครับ พริกจี่ไว้เรียบร้อย เผาไว้เรียบร้อยละ น้ำพริกปลาทู ทอดปลาทูสุกๆ ทอดปลาทูแล้วก็มาพักหื้อมันเย็นครับ เดี๋ยวเฮาจะใส่เอาตั๋วจิ๊นมัน ใส่พริก ส่วนผสมครับ ต๋ำพริก ต๋ำเกี๋ยครับ ต๋ำหอมเนี่ย ต๋ำหอมกับต๋ำเกี๋ยไปก่อน ต๋ำพริกหื้อเหลกๆ แล้วก็ใส่ปลาทูใส่ทีหลัง นี่แหละครับ น้ำพริกปลาทู พริกก็มีพริกเผ็ดตวย พริกบ่เผ็ดตวยนะครับ เอาพริกลงไปเลยครับ น้ำพริกปลาทูหรือว่าน้ำพริกสามารถ ปลาทูเฮาก็ใส่เอาตั๋วจิ๊นมันครับ ก้างมันก็ขว้างครับ ต๋ำครับ เหมาะขนาด น้ำพริกปลาทู หม้อมลวกมันหน้อย เรียบร้อยครับ ตักใส่ถ้วยไปเสิร์ฟครับ น้ำพริกปลาทู อ่ะ เรียบร้อย ยกไปเสิร์ฟครับ น้ำพริกปลาทู ฝีมือน้ารามครับ ครับ บ่าแตงเหนียวละ ฟั่งมันขวายละ อันนี้แอ๊บถั่วเน่า อันนี้ส้มเสี้ยนดองครับ บ้านฟ้ารุ่ง มาครับ มาครับ กิ๋นข้าวไง เปิ้นปอดีกิ๋นข้าวตอนกั๋นเลยเถอะ น้ำพริกปลาทูนะจ๊ะ นะจ๊ะ แอ๊บมะถั่วเน่านี่ องขลงควายนอนครับ แนวนี่มันมีพริกเนี่ย โอ้โห ผ่อเข้าป๊บบ่หันเนี่ย อร่อย ครับ มะแตง ผักกระถิน เนาะ แอ๊บมะถั่วเน่า เนาะ ส้มเสี้ยนดองครับ <coughs> ม่วน ใส่กำใหญ่ๆ โอ้ แกมไป เอาเด้อ เอาเด้อ ส้มเสี้ยนดองเด้อ อร่อย ครัวน้าราม น้าราม